เคยไหม ผิวแดง คัน เป็นผดผื่นขึ้นง่าย ใช้อะไรก็ไม่หายสักที ผิวแห้งแตก คัน ลอก แถมทายาแรงๆ แล้วแสบผิว รอยด่างดำ รอยแผลเป็น ทำให้เสียความมั่นใจ ผิวแพ้ง่าย เจอแดดนิดหน่อยก็เป็นผื่น เด็กเล็ก คนท้อง ใช้อะไรก็กลัวอันตราย ครีมพญายอพลูคาว สกัดจากสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่อนโยน ปลอดภัย มีอย. ใช้ง่าย ไม่แพง เนื้อครีมบางเบา ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ กลิ่นหอมอ่อนๆ สรรพคุณหลัก ลดการอักเสบของผิว ลดผดผื่น แก้คัน เชื้อรา ผิวแตก ฟื้นฟูผิวให้กลับมาชุ่มชื้น ลดการเกิดซ้ำ ลดรอยด่างดำ รอยแผลเป็น ใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่าย เด็กและคนท้องก็ปลอดภัย ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงและสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติด้วย ครีมพญายอพลูคาว ใช้คู่กับสบู่พญายอพลูคาว เห็นผลไวขึ้น เลือกสิ่งที่ปลอดภัยต่อผิวคุณตั้งแต่วันนี้ เลือกโปรโมชั่นที่ชอบในตะกร้าเหลืองซ้ายมือ หรือที่ลิงก์ร้านค้าได้เลย